รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กูสั่งอาหารมาให้มึงอ่ะอย่าลืมรับด้วยนะ
สนิทกับมังกรเหรอ
ก็สนิทนะคะ พอดีว่ารู้จักกันตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
กูเมมเบอร์ไว้ให้อ่ะแล้วก็กด follow IG ไว้ให้ด้วยนะ
เมื่อคืนไปเมาเป็นหมาที่ไหนมา
ก็ที่ผับพี่นายนั่นแหละ
ไหวไหมยาย
นี่ใหญ่ยังกลัวหนอนอยู่อีกเหรอ
ไป เย่
มึงแม่งสนใจแค่ความรู้สึกตัวเองอ่ะมึงโคตรเห็นแก่ตัวเลยรู้ป่ะ
เธอพอจะสนใจทุนไปเรียนต่อปอโทที่นิวยอร์กไหม
ไม่ดีกว่าพี่ส่งไปผมก็ไม่ได้ คนเก่งกว่าผมตั้งเยอะ
ม้าเห็นโครงการที่หนูส่งมาแล้วนะลูก คิดดีแล้วใช่ไหม
การที่ผมจะไปจากที่นี่สักสองสามปี ทุกอย่างจะดีขึ้นไหมม้า
แต่หนูรู้ใช่ไหม ว่าทำแบบเนี้ย เขาเรียกว่าหนีปัญหา แล้วคนที่มาเจอเมื่อกี้ เขาจะไม่คิดถึงหนูแล้วลูก ถ้ารู้ว่าหนูจะไปเรียนที่นิวยอร์กอะ มังกรจะรักใครชอบใครอะ มาไม่ห้ามหรอกนะ
ถ้าผมไม่ได้ชอบผู้หญิงละม้า ม้าจะโอเคไหม
มาโอเคสิ สมัยนี้อะ เรื่องเพศมันไม่ได้บ่งบอกแล้วนะ ว่าใครจะคบใครแล้วยืนยาวอะ แบบนี้แปลว่า มีคนที่ชอบอยู่แล้วใช่ไหม ใช่ไหมลูก
เปล่า
ยิ้มกุ้มกิ่มนะเราเนี่ย มีรูปเก็บไว้ปะ มาขอดูหน่อยนะ
ไม่เอา
นะ ขอดูหน่อยนิดเดียวเอง
ก็ได้ก็ได้
น่ารักนะเนี่ย ยิ้มหวานเชียว
ชอบตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วอะ
แล้วชื่ออะไรอ่ะ
มาไม่ต้องรู้หรอก
แล้วเมื่อไหร่
มา
พามาให้มารู้จักเลย
กลับแล้ว
ต้อง ให้มารู้จักก่อน
เดี๋ยว
งั้นวันนี้ไม่ต้องกลับละ โทรไปชวนเขามา เดี๋ยวเย็นนิด
กลับแล้วมากลับแล้วครับผม
อื
ไว้เจอกัน
ม ใจร้ายอ่ะมาเจอแป๊บเดียวมาก็ยังไม่ได้เจอเลยอ่ะ
โหอร่อยมากอ่ะ ไม่คิดเลยว่าจะมีร้านอร่อยอร่อยมาตั้งอยู่ตรงนี้อ่ะ
อืม
อยู่คนเดียวเหรอ เจอได้ไหม
เออพี่นาย
หึ
ผมขอโทษนะที่ ไปเมาเละที่ผับพี่เมื่อคืนอ่ะ
อ๋อ ต้องคิดมากเรื่องแค่นี้เองพี่ไม่โกรธหรอก แต่ที่พี่จะโกรธนะ ก็คือใหญ่ไม่ยอมปลุกพี่ตอนเช้านั่นแหละ หืม
โหก็พี่เล่นหลับสบายซะขนาดนั้นอ่ะ ใครจะไปกล้าปลุก
โอเค ไม่เถียง ฮ่า อืมไม่รู้ทำไมเหมือนกันเนาะ ทุกครั้งที่พี่คุยกับใหญ่อะ พี่จะนึกถึงตอนเด็กเสมอเลย
ทำไมอ่ะ
ใหญ่จำตอนที่พี่ต้องไปเรียนพิเศษได้ไหม แล้วใหญ่ก็งอแงจะตามพี่ไปให้ได้อะ สุดท้ายนะ ใหญ่ก็ไปนั่งอยู่ในห้องเรียนพี่แล้วก็กวนพี่จนพี่เรียนไม่รู้เรื่องเลย
โห ก็ตอนนั้นใหญ่ยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
อืม
เอาจริงๆนะ นอกจากพี่หญิงที่เป็นพี่สาวแล้วอ่ะ ก็มีพี่นายนี่แหละ ที่เป็นพี่ชายใหญ่อีกคนนึงอ่ะ
แล้วมันดีหรือไม่ดี
มันก็ดี แต่ว่า ก็ตอนนั้นน่ะพอใหญ่ขึ้นมหาลัย พี่นายก็ดันไปต่อที่อังกฤษ ผมอ่ะ เหมือนเสียพี่ชายแท้ๆไปคนหนึ่งเลยอ่ะ
พี่ก็กลับมาแล้วนี่ไง
บรรยากาศที่นี่ดีเนาะ
อืม จริงด้วย
ออกมาคุยกันหน่อย
ก็ดีจริงๆนั่นแหละ แต่ถ้าได้มาคนที่เราชอบเนี่ย ก็น่าจะดีเนาะ
อืม
เป็นไรเปล่า
นิดหน่อยอ่ะ
แล้วไอ้ที่นิดหน่อยเนี่ย เรื่องอะไรหรอ บอกพี่ได้ไหม
บอกได้ ก็ ปัญหาเรื่องหัวใจอ่ะ แค่รู้สึกว่า เวลาที่ผ่านมามันไม่เคยมีความหมายเลยอ่ะ ช่วงนี้ก็เลย เบื่อเบื่อเรื่องความรักยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ดูสิเนี่ย กินยังไงให้เลอะไปถึงรองเท้าได้เนี่ยฮะ
เฮ้ยไม่ต้องเดี๋ยวผมเช็ดเองก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรแค่นี้แหละ
ขอบคุณนะครับ เกรงใจมากเลย
แต่ว่า รองเท้าคู่นี้ เหมือนพี่จะเห็นเราใส่ตั้งแต่ม หก แล้วไม่ใช่หรอ เก่าขนาดเนี้ย ไม่คับไปแล้วหรอ
ก็ครับนะ ก็มันเป็นรองเท้าคู่โปรดของใหญ่นี่นา นานๆใส่ทีอะ
จริงๆความรักก็เหมือนการเลือกรองเท้าเนี่ยแหละเนาะ คู่ที่เราตามหา มันจะถูกใจ สวย เหมือนที่เราชอบทุกอย่าง แต่มันก็ ไม่พอดีสำหรับเท้าเราเสมอไปหรอกเนาะ
โอ้ เจ้าพ่อคำคมมาเองเลยวะเนี่ย
พี่ก็แค่เปรียบเปยอะ แล้วเราอะ อยากอยากได้ความรักแบบไหนอ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันอะ ยังไม่ได้คิดไว้อะ แล้วพี่นายอะ อยากมีความรักแบบไหนล่ะครับ
อืม พี่ อยากมีความรักที่ อยู่ด้วยแล้วสบายใจ แต่ก่อน พี่ก็เคยตามหาความรักแบบนั้นนะ ตอนที่พี่อยู่อังกฤษ พี่หาแต่คนที่ตรงสเปค คนที่พี่ถูกใจ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ พี่ก็เพิ่งจะรู้ ว่าคนที่พี่อยู่แล้วสบายใจ ก็อยู่ไม่ไกลนี่เอง
พี่นายหมายถึงใครล่ะครับ
ไม่เป็นไรนะ ไม่โกรธเธอเลยที่ทิ้งฉันไปฉันพร้อมเข้าใจ ที่วันนี้เธอนั้น
วันหลังมึง
ได้เริ่มใหม่
ซื้อมาฝากกูที่ผับหน่อยดิ
ไหม
เวลากินอ่ะ ถ้าเกิดแย่งกันอ่ะ มันจะทำให้อร่อยขึ้น
เอ้ยมึงกินของ
ได้มึงกินไปดิกูก็กินอันนี้อ่ะ
ไม่พอ
อืม
เรื่องที่เธอ
หืม
อร่อยอ่ะ
ขอไม่เคยทำได้เลย
อร่อยมาก ทำไมของมึงอร่อยกว่าของกูอีกวะ
คนอย่างฉันมัน คงไม่สมควรจะได้หรอกความรักมันไม่สมควรแม้ที่จะได้กอดเธอจะได้จูบเธอไม่มีสิทธิ์แม้จะไปบอกรักเธอ
พี่นายทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
พี่ขอโทษ
ยายขอตัวก่อนนะครับ